ทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมากินกุ้งเต้นนะคะ ตอนนี้แม่ครอบไว้อยู่ เพราะว่าเดี๋ยวกุ้งมันจะโคโยตี้ เดี๋ยวพริกจะเข้าตาเรานะคะ ทุกคน ออกัสหลับตาด้วยนะ ระวังพริกจะเข้าตานะลูก
ปิดตา
ใช่ ปิดตา ตาก่อน แม่จะเปิดแล้วนะ มันจะดึบดับดึบดับดึบดับเคยเห็นใช่ไหมกุ้งเต้นอ่ะ อ่ะหลับตาก่อน หลับตาก่อน
แล้วเขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ฮะ
อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ก็หลับตาก่อน แม่ไม่รู้ แม่กลัวมันจะเต้นเนี่ยดิ เดี๋ยวมันจะเข้าตานะ
ไม่ใช่
นี่ไง
ว่าต่อ
<laughs> ไหนอะ ไหนกุ้งอะอ้วน กุ้งอบวุ้นเส้น
อร่อยไหม
ในตำนาน ไม่ใช่กุ้งโคโยตี้นะจ๊ะทุกคน
โอ้เจ็บ
นี่ เขาอยู่ตรงนี้ <laughs> อยู่ตรงนี้ค่ะ
ทำไมเขาเรียกว่ากุ้งเต้นเหรอ
เขาเรียกกุ้งอบวุ้นเส้น เนี่ยเห็นไหม กุ้งตัวใหญ่มากทุกคน ดูดิ ใหญ่จริงๆนะ ดูดิ กุ้งใหญ่มาก
เขาเหลือแล้วแม่
ใหญ่มาก
แม่ไม่ปอกเปลือก
<laughs> แล้วออกัสทำไมต้องทำปากแสดงว่าออกัสเสียดายแน่เลยเนี่ย
แม่ไม่ปอกเปลือก
เฮ้ยดูออกัสไม่ปอก เดี๋ยวจะมีคนแย่ง อะไรออกัสอะ มีเด็กทำตามนะคะทุกคนดูดิ ใหญ่มาก ให้พ่อตัวหนึ่ง แม่ตัวหนึ่ง
ว่าเมื่อไหร่แม่จะกิน
แล้วก็ลูกกินวุ้นเส้น ไหนลองวุ้นเส้นดูก่อน
อยากกินวุ้นเส้นนะ
อืม ได้อ่ะ หอม
ไป
ให้คุณ อันนี้เอาไหมคะ อร่อยมากค่ะ นี่จะเป็นเบคอนนะคะ น้ำจิ้มใส่อร่อยมาก ชอบเหรอคะ ไอเดียไม่ชอบใช่ไหม อร่อยมากเลย อร่อยที่สุด
แม่เอากัดให้เนื้อปูคุณ
คุณกินเลย
ไม่เอาอยากให้แม่กินด้วย
ขอบคุณค่ะ
เออ
ลูกสาวเอาเนื้อปูให้ค่ะ ไหนลองชิมดูซิเนื้อปูไอเดีย อืม อร่อยมาก โอเค เดี๋ยวแม่ขออนุญาตขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ